สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับบรรยากาศที่หนาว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 แฮงอีหลีพี่น้อง สิบแปดองศาเนี่ยก็ถือว่าหนาวแล้วเด้อ เย็นมากเลย พู้นน่ะลม ลมลมบางทีบักม่วงเบา บักกอก โอ้นี่ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง เคยเห็นบ่จาก ฮ้อนสามเจ็ดสามแปด สามเก้าองศาอยู่ๆก็ลดลงมาเหลือสิบแปดองศาพี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใดธรรมชาติบ้านเรานี้ มันคือเป็นไปทั่วทีปแท้ เฮ็ดจั่งใดร่างกายเราสิปรับทันกับชี อั่นธรรมชาติบ้านบรรยากาศเนาะ โอ๊ยเว้าผิดเว้าถูก มันหนาวเนาะ ผักก็มักเดะอากาศแบบนี้ แต่ว่าอั่นคันลมแบบนี้ก็บ่ค่อยมักปานใด โอ๊ยผักข้อยพี่น้อง บักแตงหยังคือจั่งมาอยู่นี่ มาลี้อยู่นี่ ขูรูอยู่นี่ แตงอะไรเนี่ย น่ะ บักถั่วกำลังออกดอก ทันได้ย้ายสวนใหม่แล้วพี่น้องนี่ว่าสิเฮ็ดใหม่อยู่ <coughs> สวนผัก กำลังรื้ออันนี้ออกต้นคอส เดี๋ยวจะทำใหม่ปลูกใหม่ เนี่ย ผักสลัดกินหมดแล้วนี่ มีแต่ตอมะลอเปาะแปะ มะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังสุกเดี๋ยวสิมาเก็บมะเขือเทศก่อน เดี๋ยวจะมาเก็บมะเขือเทศ ไปใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งผักทั้งดอกไม้ปลูก สำเร็จเปปะ จักหน่อยบักถั่วพูข้อยสิบ่อึดกินเด้อพี่น้องนี่บักถั่วพู นี่กระดิ่งบักบวบงู บวบงูบวบบ่งูก็มีบักฟักบักแฟง แตงกวา พริกก็ดกดกบักพริก ผู้ใดอยากกินมาเด้อนี่บักพริกนี่ เผ็ดสุดยอด เผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง อากาศสวนนะคะ สวนยามมื้อเช้าจ้า อากาศหนาวหนาว เย็นเย็น เฮ้อ ผักกาดข้อยก็สิมีแรงขึ้นมาเกิด ผักกาดสลัด <coughs> ข้อยก็เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้อง อีตาเว็นขึ้นนี่มา มาเบิ่ง ป๊าด อีตาเว็นขึ้นพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ มื้อแรกเด้อมื้อนี้ ปกติสิบ่ได้ตื่นเดะมาเบิ่งฮอดอีตาเว็น <laughs> เพราะนางตื่นสวยจ้ะ <laughs> สวยแล้วยังไม่พอยังตื่นสายอีกนะยายจอย มันก็เป็นตาหน่ายดีเด้พี่น้อง เสื้อหนาวข้อยก็เก็บหมดแล้ว ผ้าห่มผ้าหยังข้อยก็ซักเข้าตู้เรียบร้อย แล้วว่ามาหนาวอีกก็ได้ฮื้อกันออกมาใส่อีก โอ๊ย ขละนายบรรยากาศ เฮ้ย อีตาเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง สวยงามเบิ่งน่ะลูกข้อยก็ดีใจม่วน โอ้ย แล่นเล่น โอ้ย มักคัก คันเห็นแม่จ้องว่าสิย่างออกนานี่ลูกก็นำหน้าแล้วเดะ พู้นเพิ่นแล่นก่อนพู้นเดะ เอาตุ๊กตาคู่ใจไปด้วย ไปนาก็เอาไปนำเดะตุ๊กตาเพิ่นนี่ จะไปไหนล่ะลูก แม่ไม่ได้ไป เอาน้องกลับมา อย่าเอาน้องกลับมาเลย จะเอาน้องไปไหน อุ้ย หนาวจนพี่น้องหนาวเข้าในหัวใจ เย็นเย็น อุ้ยตาย นะ วนมาหาต้นมะกามคือเก่า <laughs> ดอกไม้กระแสพี่น้องเอ้ย ผักกระแสเอิ้นผักกระแส ผักกลามกลุ่ม พุดพุด พู้นพาน้องไปไสอีก เพิ่น พาน้องไปเที่ยวเหรอลูก โอ้ย จียอนเอ้ย จียอน พาน้องแล่นเล่น ตุ๊กตาเพิ่น อู้ย ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะ